ก็เปิดให้บริการอย่างเป็นทางการแล้วนะครับสำหรับตัวเกม Vestria Chronicles หรือ Lin the Lightbringer ที่ Nexon นะครับเคยเปิดให้บริการแต่เพียงหลังจาก Nexon ปิดให้บริการไปแล้ว แต่ทาง dev นะครับก็ยังคงพัฒนาตัวเกมต่อมาเรื่อยๆ จนมาเป็นเวอร์ชัน Vestria Chronicles ในเวอร์ชันนี้ที่หลายๆ คนได้ทำการเล่นในวันนี้นั่นเอง ซึ่งในวันนี้ครับตัวเกมก็ได้ทำการเปิดให้บริการเป็นวันแรก และเราจะมาไกด์เบื้องต้นสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับว่าระบบอะไรที่เราควรให้ความสำคัญและที่สำคัญ ในวันนี้ผมมีโค้ดมาแจกเพื่อนๆเลยนะครับสำหรับใครที่แบบเป็นสาย reroll หรืออยากได้เพชรไว้สุ่มตัวละครในช่วงต้น เราจะหาเพชรยังไง แล้วโค้ดที่เราแจกในวันนี้เราควรสุ่มตัวละครอะไรกันบ้าง ถ้าพร้อมกันแล้วก่อนไปรับชมคลิปฝากเพื่อนๆกดไลค์คลิปนี้คนละ1ไลค์แล้วถ้าเพื่อนๆชื่นชอบ ผมฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ โอเคครับเพื่อนๆก่อนอื่นเลยนะครับสำหรับใครที่อยากดาวน์โหลดตัวเกม Vestria Chronicles ทั้งระบบ iOS และ Android ผมจะทำการวางลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เพื่อนๆสามารถกดเข้าไปดาวน์โหลดตัวเกมแล้วมาเล่นด้วยกันได้เลยเมื่อเพื่อนๆดาวน์โหลดตัวเกมมาแล้ว แล้วก็เล่นในส่วนของ tutorial ของตัวเกม หลังจากนั้นครับเพื่อนๆจะต้องมาทำการใส่ item code กันก่อนโดยที่เพื่อนๆจะต้องกดไปที่ 3 ขีดทางด้านขวา จากนั้นไปที่คำว่าตั้งค่าตรงนี้เห็นไหมเป็นฟันเฟือง กดเข้าไปครับแล้วก็จะมีคำว่าอื่นๆแล้วก็ไปที่คูปอง หลังจากนั้นครับเพื่อนๆเพียงแค่ใส่โค้ดที่ผมทิ้งไว้ใต้คลิปแล้วก็เดี๋ยวผมจะทำการปักหมุดคอมเมนต์ไว้ด้วยกรอกโค้ดไปได้เลย เมื่อเพื่อนๆกรอกโค้ดเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆก็จะมีตั๋ว GACHA เพชรแดง และก็เพชรฟ้ามาทำการสุ่มตัวละครภายในเกมนั่นเอง บอกเลยครับว่าเริ่มต้นมาวัดดวงกันเลยครับว่าถ้าได้ตัวละครระดับ 5 ดาว หรือว่าตัว rare ๆเนี่ยการเล่นเกมนี้จะ easy มากๆ มา เดี๋ยวเราพาเพื่อนนะครับไปดูในส่วนของการจัดทีมตัวละครกันหน่อยแล้วกันสำหรับการจัดทีมตัวละครภายในตัวเกม Vestria Chronicles ครับก็จะเป็นการจัดทีมตัวละครโดยที่เราสามารถวางตัวละครได้ทั้งหมด 5 ตัวละคร แล้วเราจะมีในส่วนของสัตว์เลี้ยงงาน1ตัวละครใช่ไหมครับเวลาเราจัดครับเราจะสามารถวางแถวหน้าแถวกลางแล้วก็แถวหลังได้ ซึ่งในส่วนนี้ครับจะสามารถจัด auto ก็ได้ครับหรือว่าเพื่อนอยากจะเปลี่ยนตำแหน่งโดยการคลิกที่ตัวละครครับโดยการลบออกไปครับแล้วก็เอาตัวละครตำแหน่งอื่นเนี่ยมาใส่แทนในตำแหน่งนี้ก็ได้ครับ ซึ่งเราไม่จำเป็นจะต้อง fix นะครับว่าตัวละครตัวนี้จะต้องอยู่แถวกลางเสมอไป เราสามารถขยับขยายให้ตัวละครตัวนั้นนะครับมาอยู่แถวหน้าแถวกลาง แถวหลังได้หมดเลยตาม formation ที่เพื่อนๆอยากจะจัดนั่นเอง แล้วเวลาเราจัดใช่ไหมครับ มันจะมีในส่วนของคุณสมบัติอัศวิน รูปแบบเอฟเฟกในส่วนของคุณสมบัติอัศวินก็จะเป็นโบนัสในการที่เราจะสามารถเลือกนะครับว่าจะเป็นในส่วนของ Attack ค่าเลือดอย่างเงี้ยครับ Max SP แล้วก็สุดท้ายก็คือจะเป็นในส่วนของพวก Attack Speed หรือว่าความเร็วในการโจมตีนั่นเองก็ขึ้นอยู่กับเลเวลของเรานะ ยิ่งเลเวลสูงขึ้นครับเราก็จะปลดล็อกฟังก์ชันตรงนี้ไปเรื่อยๆส่วนรูปแบบเอฟเฟกครับรูปแบบเอฟเฟกเนี้ยมันจะเป็นการเลือกได้เลยนะครับว่าตัวละครที่เราวางในแต่ละแถวครับไม่ว่าจะเป็นแถวกลางเนี่ยแถวหน้าแถวหลังเนี่ยเราจะเลือกใช้คุณสมบัติโบนัสอะไร ถ้าแถวหน้าครับ ส่วนใหญ่แล้วเราจะต้องเลือก def เพื่อให้ตัวละครตัวที่อยู่หน้าเนี่ยได้รับค่า def ที่สูงขึ้นก็คือจะยืนในสนามได้นาน แถวกลางครับอ่ะก็ต้องเน้นเป็น Attack อยู่แล้วป่ะ เพราะว่าจะทำให้แถวกลางเนี่ยทำ damage ได้แรง แถวหลังก็ Attack แต่ถ้าแถวกลางยืนไม่ไหวเนี่ยเพื่อนๆสามารถย้ายมาเป็นในส่วนของค่า SP หรือว่าค่า def ก็ได้ แล้วแต่การตัดสินใจ เมื่อเลือกใช้แล้วนะครับเราก็สามารถอัพได้ และจะสามารถอัพเป็นแบบทองแบบเพชรนะครับแนะนำว่าอัพแบบทองไปเรื่อยๆครับแล้วก็กดใช้เอฟเฟกไปได้เลยเห็นไหม CP ก็จะขึ้นกลับมา และในส่วนนี้หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเอ้ยพี่ผมจะหาตัวละครยังไงจำโค้ดที่ผมให้ทุกคนใส่ในช่วงต้นได้หรือเปล่าครับ เมื่อใส่โค้ดเสร็จแล้วนะครับ ทุกคนไปที่ฟังก์ชันคำว่าอัญเชิญไว้ทุกคน กดเข้ามาครับ ตอนนี้นะครับตัวเกมมีการเพิ่ม rate up ตัวละครนะเว้ยทุกคนก็คือเพิ่ม rate การได้ตัวละครระดับ Epic ทั้งหมด 3 ตัวนะครับนี่เป็นอีเวนต์นะครับ ซึ่ง rate การได้รับตัวละคร 3 ตัวครับจะประกอบไปด้วย เฟรนยูเรีย แล้วก็มิเรนนะครับ ซึ่งทั้ง 3 ตัวละครครับบอกเลยครับว่าเป็นตัวละคร meta ประจำ patch ด้วยนะครับเพื่อน เมื่อเรากดเข้ามาแล้วนะครับ เพื่อนๆสามารถมาทำการสุ่มตัวละครได้เลย ในส่วนนี้ครับต้องวัดดวงกันแล้วนะครับว่าเราจะได้ตัวละครที่เราต้องการหรือเปล่า เพราะว่าการอัญเชิญ 10 ครั้งนี้จะได้รับตัวละครระดับ Epic หรือสูงกว่าแน่นอน ส่วนนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของ rate การได้รับตัวละครนะครับผมนี่เห็นไหมอันนี้จะเป็น pick up ก็ถ้าจะแนะนำก็มีโอกาสหลุดได้ตัวละครระดับหายากเช่นตัวละครโลกิบอกเลยว่าตัวนี้โคตรโกงเพราะว่า skill นี้ทำ damage ตั้ง 2,663 นะต่อศัตรูเลยนะเว้ยทุกคน ผมก็ได้ทำการสุ่มไปแล้ว ก็ยังไม่ได้ตัวละครที่ต้องการนะครับเนี่ยเวลาสุ่ม cutscene การสุ่มก็จะเป็นประมาณนี้ สุ่มมาปุ๊บลุ้นเอาว่าจะได้หรือเปล่า ซึ่งมีโอกาสอยู่นะเฮ้ยทุกคนสุ่มไป นี่ก็ได้เป็นตัวละครระดับ4ดาวก็ใช้เพชรสุ่มไปเรื่อยๆนะครับสามารถ skip ข้าม cutscene ได้ ถ้าใครดวงดีก็อาจจะได้ตัวละครระดับ 5 ดาวนะเว้ยอันนี้แล้วแต่ดวงเลยครับ ก็ใช้ดวงของปีใหม่เนี่ยให้มันคุ้มๆเลย นี่มีชื่อขึ้นด้วยนะครับ ถ้าเราได้นะครับ นี่เป็น4ดาว ก็สังเกตชื่อได้เลยนะ ถ้าแบบชื่อขึ้นเนี่ยก็คืออาจจะเป็นเรานั่นเอง หรือบางคนยังรีดีอยู่นะเนี่ย เห็นไหม4ดาวก็ออกง่ายอยู่นะ แล้วก็เราสามารถไปสุ่มตรงฟังก์ชันนี้ได้โดยการใช้เพชรฟ้าในการสุ่มนั่นเอง อันนี้ 500 เพชรก็จะสุ่มนะครับ นี่ 100 เพชรก็จะเป็นการเลือกฮีโร่นะครับ สุ่มไปปึ๊บ นี่ได้ปะเป็นตัวละคร 3 ดาวนั่นเองนะครับ เมื่อเราได้ฮีโร่ที่เราต้องการ เราก็นำฮีโร่ตรงนี้ครับไปทำการจัดทีมของเรา แต่ถ้าใครยังรู้สึกว่าไม่หนำใจพอนะครับ หรือว่าได้ตัวละครฮีโร่ที่ต้องการแล้ว อยากจัดแพ็คคุ้มๆเพื่อนให้เพื่อนนะครับไปที่คำว่าร้านค้าสำหรับแพ็กเกจที่ผมจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ต้องบอกกันว่าเป็นแพ็กเกจที่คุ้มค่าคุ้มราคามากๆครับสำหรับแพ็คพวกนี้นะครับผมอันดับแรกครับมันก็จะมีในส่วนของแพ็กเกจ pass มาก็จะมี part 1แล้วก็ part 2ซึ่งต้องบอกก่อนว่าแพ็กเกจ pass ครับจะเป็นแพ็กเกจที่เราจะได้รับทรัพยากรกลับมาค่อนข้างสูงไม่ว่าจะเป็นวัตถุดิบในการอัปเกรดตัวละคร ตัวสุ่มแล้วก็เพชรราคา 429 บาท ก็สามารถ part 2เติมได้นะครับผมแล้วก็ part 1ในราคา 249 บาท รวมๆแล้วเราจะได้ Blue Diamond อยู่ที่ 2,000 อันนี้ก็จะได้ประมาณ 4,500 ซึ่งมันเป็นอะไรที่เยอะแล้วก็คุ้มค่ากับการเติมมากๆเลยวันนี้คือผมแนะนำเลย แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือจะเป็น pass อันนี้ราคา 179 บาทครับ เราจะได้รับ Blue Diamond มาทั้งหมด 2,000 เพชร มีตั้งแต่ขั้น 1 จนถึงขั้น 2 นั่นเอง ใครมีงบก็ สามารถจัดแพ็คตรงนี้ได้เลย แต่เดี๋ยวก่อนนะครับสำหรับใครที่อยากจะได้แพ็คคุ้มๆภายในตัวเกม ผมก็จะแนะนำว่าให้เพื่อนนะครับเติมผ่านเว็บไซต์ของตัวเกมโดยตรง ซึ่งผมจะทำการวางไว้ใต้คลิปนี้ โอเคครับเพื่อนเมื่อเพื่อนกดมาใต้คลิปที่ผมวางไว้ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเว็บไซต์ของตัวเกมสำหรับใครที่อยากจะเติมถูก แล้วก็ประหยัดยิ่งกว่า ก็สามารถเติมผ่านเว็บไซต์โดยตรงได้เลย เพียงแค่เพื่อนเนี่ยกดเข้าสู่ระบบของตัวเกมครับ แล้วก็สามารถกดเติมเงินได้เลย ตัวเกมก็จะมีแพ็คโปรโมชั่นคุ้มๆให้เราจัดเนี่ยหลายแพ็คมากๆครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของแพ็ค ผู้ก่อตั้ง Vestria นะครับ หรือจะเป็นแพ็คเลื่อนขั้นฮีโร่ขั้น 1 ขั้น 2 แพ็กเกจฮีโร่สร้างตัว แล้วก็พวกแพ็กเกจ Blue Diamond ก็คือแบบโห เติมตัวเนี้ยถูกกว่าแน่นอน ผมแล้วก็มีแพ็คให้เราจัดเนี่ยเยอะมากๆ ใครสนใจแพ็คอะไรก็สามารถซื้อได้ แต่ก็ต้องบอกกันก่อนว่าบางแพ็คจะจำกัดสิทธิ์ในการซื้อนะครับ แล้วก็จะมีระยะเวลาแค่ประมาณ 15 วันเท่านั้นสำหรับแพ็คอะไรที่ไม่อยากพลาดก็อย่าลืมจัดแพ็คตัวนี้ได้เลย สนใจแพ็คอะไรลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะ โอเคกันเพื่อนเมื่อเราได้ตัวละครที่เราต้องการแล้ว ในส่วนของฮีโร่เนี่ยเราสามารถนำมาจัดทีมอย่างที่ผมบอกไปนะครับ ก็คือจะจัดไปทีม 1 ทีม 2 ได้หมดเลยนะครับ เพื่อที่เราเอาไว้เล่นแบบไต่ด่านนะครับ ไว้ตีบอสไว้ PVP เนี่ยคือสามารถจัดทีมได้ตามความชอบได้เลยเนาะเมื่อเราทำการจัดทีมเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ ในส่วนของตัวละครฮีโร่ครับเราสามารถพัฒนาตัวละครฮีโร่ได้ ซึ่งในระบบฟังก์ชันการพัฒนาครับไม่ว่าจะเป็นการอัปเกรด การเลื่อนขั้น เสริมพลังผสม และก็ย่อยสำหรับการอัปเกรดนะครับก็จะเป็นการนำวัตถุดิบมากินไว้ทุกคน ซึ่งวัตถุดิบถ้าเป็นลักษณะแบบนี้ อันนี้จะเป็นวัตถุดิบที่กินแล้วก็จะได้ค่า EP ที่เยอะเมื่อเทียบกับบางอันเนี่ยเห็นไหม อันนี้จะได้เยอะกว่า แต่อันนี้จะได้น้อยกว่า เราก็จะกินอันที่ได้ EP เยอะ เพราะว่าจะทำให้เราสามารถ level up ได้ไว ยิ่งเรา level up เราก็สามารถมาทำการเลื่อนขั้น ซึ่งตัวละครครับเราจะต้องใช้หินแบบนี้ไว้ทุกคน อย่างที่ผมบอกไปว่า ถ้าเติมแพ็คครับคุณจะหาหินพวกนี้ได้ง่ายมากๆครับ และนำหินพวกนี้ครับมาทำการเลื่อนระดับตัวละครจาก 4 ดาวเป็น 5 ดาว เมื่อตัวละครเลื่อนขั้นเป็น 5 ดาว มันจะส่งผลต่อ skill ของเรา เพราะว่ามันจะมี skill ที่เป็นของ 5 ดาวที่จะปลดล็อกเมื่อเราปลดตัวละครเป็น 5 ดาวนั่นเองนะฮะ แล้วก็เราสามารถอัพในส่วนของ skill ตัวละครได้อีกด้วย ซึ่งมันจะทำให้ตัวละครของเราเนี่ยเก่งได้มากยิ่งขึ้น และนอกจากนี้ครับในส่วนของตัวละครก็จะมีรูปลักษณ์สำหรับใครที่อยากจะแบบเปลี่ยน skin แฟชั่นให้กับน้องนี่ก็จะมีขายในร้านค้า แล้วก็เลื่อนขั้นเป็น 6 ดาวเนี่ยเราจะได้รับมาแบบฟรีๆจากตรงนี้ ก็เปลี่ยนมาตรงนี้แล้วมันแตกต่างยังไงอ๋อนี่ไงตรงเสื้อนี่ไงมีตะข่ายกับไม่มีนั่นเองนะฮะ นอกจากนี้ครับตัวละครของเราเนี่ยยังสามารถใส่อุปกรณ์ได้อีกด้วย จะใส่เป็น auto ก่อนในช่วงแรกก็ได้เช่นเดียวกันครับ แล้วก็หลังจากเล่นไปสักพักเนี่ยเราค่อยมาคัด op อีกทีว่าเราจะใส่ op อะไร แล้วก็ค่ารองเป็นแบบไหน เดี๋ยวเราไว้เจาะใน part ที่ 2 นี่อันนี้ก็สามารถพัฒนาตัวละครศักยภาพก็สามารถทำได้ สามารถปลดศักยภาพได้นะครับ โดยที่มีเงื่อนไขประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อเรื่องของตัวละครที่เราใช้งานอยู่ ก็จะมีหลากหลายตัวละครได้เลย เพื่อนๆสามารถพัฒนาตัวละครที่เราต้องการ แล้วเวลาเราใส่อุปกรณ์ให้ครับ CP ของตัวละครเราเนี่ยก็จะอัพด้วย แล้วก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถ ไต่ด่านตรงนั้นเนี่ยได้ง่ายยิ่งขึ้นนั่นเอง เมื่อเราพัฒนาตัวละครแล้ว เราก็จะทำตัวละครนะครับไปทำการผจญภัย ซึ่งตัวเกมครับมันจะมีโหมดหลักๆ3โหมดให้เราลงเนาะ โดยจะประกอบไปด้วยครับการท้าทายสำหรับการท้าทายครับก็จะมีทีม raid นะครับ แล้วก็มีดันให้เราลงนะครับ มีด่านที่เราจะต้องปลดตอนที่4-10เนาะ แล้วก็มีในส่วนของ raid boss ด้วยก็สามารถไปลงจัดทีมลงได้ได้ของรางวัลจากจุดนี้ค่อนข้างเยอะ อันนี้คือสำหรับการท้าทายที่เราต้องลงเนาะ ส่วนการผจญภัยก็จะเป็นการไต่ stage โดยที่จะมีโหมดให้เราเลือกอยู่ทั้งหมด 2 แบบนะคือถ้าเราจบ easy มันจะกลายเป็น normal นะครับ ระดับ normal เนี่ยค่าพลังก็จะสูงขึ้น การผ่านมันก็จะยากยิ่งขึ้น แต่เวลาเพื่อนๆผ่านได้ครับแนะนำว่าให้ทำการเก็บ 3 ดาว เพราะว่าเราจะได้รับเพชรกลับมา และที่สำคัญ เมื่อดาวตรงเงื่อนไขครับ คุณจะได้รับกล่องตรงนี้ด้วย ข้อมูลรางวัลตรงนี้ก็มีเช่นเดียวกันไว้แบบฟาร์มของหาของ ซึ่งสายฟรีสามารถฟาร์มจากจุดนี้ได้เยอะมากๆเลย ผมมีทั้งหมด 9 บทนั่นเองสำหรับในส่วนของเนื้อเรื่อง ส่วนการแข่งขันครับก็จะเป็นในส่วนของ ranking ใครที่ชอบแบบ PVP เนี่ยมี Guild Battle ด้วยนะครับสำหรับการ War Guild Arena ก็มี Battlefield ก็มี แต่ตอนนี้คือผมจะต้องปลดบทที่ 9 ก่อนจึงจะสามารถลงได้นั่นเอง นี่ส่วน ranking นะครับเราก็มาสามารถจัดอันดับตรงส่วนนี้ได้ ผมต่อสู้ตอนนี้อันดับผมอยู่ที่ประมาณ313 นั่นเองก็เหลืออีกประมาณ 22 ชั่วโมงครับจะลงจากอันดับจบนะครับ ก็สามารถกดท้าทายอันดับที่สูงกว่าของเราได้เลยนี่ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งระบบที่มีให้เราลงนั่นเอง ซึ่งต้องบอกเลยครับว่าตัวเกมเนี่ยมีฟังก์ชันต่างๆ ให้เราลงเยอะแยะมากมายสำหรับใครที่สนใจและอยากจะดาวน์โหลดตัวเกม Vestria Chronicles นะครับ ผมจะทำการวางลิงก์ดาวน์โหลดไว้ใต้คลิปนี้ก็อย่าลืมมาโหลดเล่นด้วยกันได้เลย แล้วก็ในส่วนนี้ครับผมจะมีการจัดตั้งกิลด์ขึ้นมา ใครที่อยากจะเข้ากิลด์ก็สามารถขอเข้ากิลด์มาได้ ผมตัวละครหลักของผมก็จะชื่อว่า Zakkanis เพื่อนก็สามารถ add ในส่วนนี้ได้เช่นเดียวกัน ส่วนหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของฟังก์ชันการล็อกอินต่อเนื่อง 7 วัน แล้วก็ 28 วันก็จะรับของรางวัลต่างๆนะครับ ซึ่งตัวเกมแจกให้กับเราเยอะมากๆ ส่วนการตั้งค่าไม่มีอะไรมากครับ ก็จะมีการตั้งค่าปกติเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกราฟิกก็ 60 frame rate คุณภาพกราฟิกก็จะเป็นสูงสุดเนาะ เสียงเกมปกติครับไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากเนาะ แล้วก็ในนั้นครับก็จะมี raid boss ให้เราลงนะครับ เดี๋ยวเราไว้ลง raid boss ไปพร้อมๆกันนั่นเองสำหรับวันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อย ถ้าเพื่อนชื่นชอบผมฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กันได้ ไว้เจอกันใน part ต่อไปสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ